สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการเอกเขนกคาเฟ่ค่ะเปิ้ลหน่อย
แล้วก็แนนค่ะ
เรามาถึงเทปที่สามแล้วนะแนน
อืม
รายการเรานี่จะมีศิลปินมาเล่นดนตรีให้เราได้ฟัง แล้วก็มาทำกับข้าวให้เราทาน เป็นแบบเทปที่ผ่านมาก็เป็นหนุ่มๆแบบว่าทำอาหาร
อย่าลืมพี่ฝน
เอ่อพี่ฝนด้วย พี่ฝนก็มากับซูเปอร์เบเกอร์
<laughs> เออพี่ฝนก็เป็นหนุ่ม มาซะแมนเชียว
<laughs> ทำอาหารให้เราทาน
ห้า
work บ้างไม่ work บ้างแล้วแต่เรื่อง
ห้า
Touch your thighs.
แต่จักไม่ค่อย work อะไร <laughs> เดี๋ยวจะไม่ค่อย work
จะไม่ค่อย work ซูเปอร์เบเกอร์อร่อยมาก
เออ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะมี Better Weather มาทำอาหารให้เราได้ทานกัน
It's way too late to be this
ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ว่าเขาจะทำอาหารเป็น
หรอ ก็อาจจะพริ้วอยู่นะ อาจจะพริ้วอยู่
เหรอ
เออ
ยังไงต้องติดตามกันกับเอกเขนกคาเฟ่ในวันนี้นะคะ
I don't even try anymore 'cause I'm afraid.
ตอนทำมันมันรสชาติแบบชิมครั้งแรกตกใจอะแต่ว่าพอพอมันผสมผสมกันแล้ว มันรสชาติใช้ได้แต่ว่าตัวพี่ปิงเอ่อซูเปอร์เบเกอร์เองอะเขาทำอาหารเป็นอยู่แล้วไง
เออ ค่ะ ก็ดูน่าเชื่อถือ ดูน่าเชื่อถือแต่ว่าอร่อยจริง
เออ จริงจริงจริง
ประทับใจมากเลย คือมันกินได้จริงเนี่ยแหละ
ใช่
ก็สำหรับพวกเรา ขอเมาส์ได้ไหมอะเมาส์เมาส์เมาส์
<laughs>
พี่เปิ้ลหน่อยนะคะจะเป็นคนที่มี
คัดค่ะคัดค่ะ
<laughs> มีรสนิยมการกินที่ unique มากนะคะ เขาจะชอบกิน
ก็ถือเป็นคำชมค่ะ
เขาจะชอบกินอย่างหนึ่งเลยที่เขากินแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนชอบกินในโลกนี้ คือโดนัททำมาแล้วแบบสองอาทิตย์แน่ๆเขาชอบเขาชอบมาก เขาแบบเขา happy มากกับการที่แบบกินโดนัทเก่าแล้วก็แบบมีน้ำมันเยิ้มแบบ เขาชอบมาก เขาชอบจริงๆ
ชอบ มันอร่อยนะแนน
ขอบขนมปังอย่างเงี้ยที่ที่ปกติเคยไปซื้อให้ปลาใช่ไหมคะ จากร้านขนมปังถุงอย่างเงี้ยนะเขากินทีละครั้งครั้งละถุง แล้วเขาก็จิ้มอะไรนะน้ำพริกเผา
พริกเผา
หมดไปหนึ่งขวด
How are things on the West Coast? I hear you moving real fine.
ค่ะ
แต่ป้าหน่อยกินกินง่ายกินอะไรก็ได้
ได้ขอให้ท่ากินท่านี้ จะคีบทุกอย่างด้วยนิ้วของตัวเอง
เออเปิ้ลหน่อยกินง่ายอะแนนเขาแนนเขาจะกินเฉพาะอย่าง
แล้วเขาก็กิน
เขาไม่กินไม่ยากหรอกแต่ว่าเขาจะกินอย่างเดียวเนี่ยเขาจะกิน
กินของง่ายๆ
เออไข่ดาวกับข้าวคลุกน้ำปลาได้แล้วแต่ว่าอย่ามาแบบ กะเพราหมูเริ่มใส่พริกเนี่ยเขาจะกินไม่ได้ละเขาจะไม่กินละ
Rosemary.
อืม ก็ทำทีไรไฟก็ไหม้ทุกทีอะ
เฮ้ย ไฟไหม้จริงๆด้วย พี่เปิ้ลหน่อยอ่ะ
ไฟไหม้ครัว
เออ
ประจำเลยอะ
The strife. It's the smiling on the
คืออย่างนี้ไงเคล็ดลับมันอยู่ที่นี่ เวลาที่แบบว่าไปอยู่กันเองอ่ะแล้วแบบอดอดอยู่อ่ะแบบ ไม่ค่อยมีอย่างอื่นกินเลยอย่างเงี้ยน่ะทำอะไรก็อร่อยจริง เข้าใจว่าคนอื่นก็คงไม่อร่อยหรอกแต่ว่าเขาก็อย่างที่บอกไปเขาไม่มีอะไรกินตอนนั้นเขาก็ต้องกิน ก็รู้สึกดีดีนิดหน่อย ที่มีคนกิน
Wouldn't have it any other way. Your body's fine, but your mind's not okay. And I'll think about it some other day.
เธอออกเดินทางไปยังที่แสนไกล ความทะเยอทะยานเป็นเรื่องที่เข้าใจ แต่ความแตกต่างก็ทำให้เธอถูกกีดกัน
หลายคนคงจะรู้จักพวกเขา แต่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูกับชื่อของเขา ภูมิจิต วงร็อกสำเนียงไทยที่มีผลงานมากมาย และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่แฟนเพลง Indy ไทย และชื่อของเขาก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างมากขึ้น จากอัลบั้มล่าสุด Bangkok Fever ภายใต้การดูแลทั้งจาก Tata Studio ของต้านักร้องนำพาราดอก และเพื่อนใหม่ Lemon Factory อัลบั้ม Bangkok Fever บอกเล่าเรื่องราวของการสบตากับความจริง และการใช้ชีวิตที่นอกเหนือไปจากความรัก ด้วยมุมมองที่เติบโตขึ้นผ่านล็อกสำเนียงไทยสไตล์ภูมิจิต โดยประกอบไปด้วยสมาชิกคือ พุทธิยศนักร้องนำ เกษมมือกีตาร์ร่วมด้วยชานนท์มือเบสและฉันทวัฒน์มือกลอง ซึ่งทั้งหมดเป็นเพื่อนนิสิตร่วมสถาบันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
รถยนต์รถไฟรถมอเตอร์ไซค์ระยะทางทำงานต้องเดินทางไกล จ่ายเท่าไรไม่เคยพอ
อัลบั้มที่สร้างชื่อให้พวกเขาและทำให้เรารู้จักกับภูมิจิตก็คือ Bangkok Fever ซึ่งอัลบั้มนี้การันตีไปด้วยคุณภาพกับการติดท็อป สิบ ในชาร์ตคลื่นวิทยุชื่อดังจากซิงเกิลเหรียญสลึง เพลงเงินหมื่น เพลงโจที่มีเสน่ห์ด้วย sound กีตาร์สำเนียงพิณอีสาน ตามมาด้วยเพลงลุมพินี ที่หลายคนชื่นชอบ เนื้อหาพูดถึงความรัก แต่ขณะเดียวกันเนื้อเพลงเหมือนดังบทกวี ส่วนเพลงตัวเราของเราที่บอกให้คนเราอยู่กับตัวเองและมีสติอยู่กับลมหายใจ เป็นเพลงให้กำลังใจที่ทำให้หลายคนลุกขึ้นมาสู้ขึ้นใหม่ได้ คอนเซปต์ของทุกเพลงเดินเรื่องตามการดำเนินชีวิตเป็นวงโคจรที่หลายคนต้องเผชิญ
อาจเคยแพ้และเสียใจ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ต้องลุกขึ้นยืนใหม่
และหลังจากโด่งดังเป็นพลุแตกนั้น พวกเขาก็กลับมาอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนปี ห้าห้า กับอัลบั้มพิเศษ Home Floor พวกเขาเล่าถึงที่มาที่ไปของอัลบั้มนี้ว่า เกิดขึ้นจากการที่หลายๆ คนบอกว่าเพลงของภูมิจิตฟังยาก ทั้งที่เรารู้สึกว่ามันป๊อปมาก จึงอยากทำอัลบั้มอะคูสติกที่ดีๆ และฟังง่ายขึ้น ตอนแรกใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Folk Song แปลเป็นไทยก็คือเพลงพื้นบ้าน และชุดนี้เราทำเพลงเดิมที่ยากๆให้พื้นๆและบ้านๆ เหมือนนั่งเล่นที่บ้าน จึงเป็นที่มาของชื่อ Home Floor สิ่งพิเศษในอัลบั้มนี้คือการพยายามทำหลายๆอย่างที่ภูมิจิตไม่เคยทำ อย่างเช่นการทำเพลงพื้นๆให้กระชับ เข้าใจง่าย เนื้อหาบางเพลงอาจจะมีส่วนต่อขยาย เพิ่มเนื้อร้อง บางเพลงก็ทำให้มันกระชับขึ้น โดยการรวมเนื้อร้อง ส่วนดนตรีก็ทำเป็นดนตรีอะคูสติกโฟล์กที่ฟังง่ายๆ แต่ก็มีอะไรด้วย การทำส่วนหนึ่งคือลองทำเพลงสามคนโดยไม่มีการ มือกีตาร์ที่ไปเรียนต่อที่อังกฤษ มันคืออัลบั้มที่รอการกลับมาด้วย
เมื่อก้มลงมองบนพื้นหินอ่อน ที่มีโทนสีคล้ายบ้านของเธอ โอ้เธอ คิดถึง Home Floor
และนั่นไม่ทำให้พวกเขาหยุดเพียงแค่นี้ เพราะพวกเขาทั้งวงได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อเอาใจแฟนคลับของพวกเขากับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าภูมิจิต Live in Bangkok Fever ซึ่งงานนี้พวกเขาก็ขนเอาเพื่อนพ้องน้องพี่จากค่ายเพลงเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพกับ Lemon Factory เรียกได้ว่าคอนเสิร์ตนี้ใครที่เป็นแฟนคลับขาล็อกแล้วก็ได้มันกันไปตามๆกันเลยค่ะ
เมืองที่มีแต่คนที่ดีเข้าใจ เมืองที่มีอากาศที่ดีที่ไฟฝัน เมืองที่มีแต่วันที่ดีที่สดใสจะไปหา เมืองใหม่ เมืองที่มีแต่คนที่ดีเข้าใจ เมืองที่มีอากาศที่ดีที่ไฟฝัน เมืองที่มีแต่วันที่ดีที่สดใสจะไปหา เมืองใหม่ เมืองที่มีแต่คนดีๆที่เข้าใจ เมืองที่มีอากาศที่ดีที่ไฟฝัน เมืองที่มีแต่วันที่ดีที่สดใสจะไปหาเอา
และนั่นคือความเป็นมาเป็นไปของพวกเขากับความสามารถที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพ ใครที่ชื่นชอบเพลงล็อกสไตล์ภูมิจิตแล้วล่ะก็ ป๊อปก็ขอฝากวงนี้ไว้ในใจอีกหนึ่งวงค่ะ ภูมิจิต
ฉันนั่งเฝ้ามองด้วยความเป็นจริง
กระดาษหนึ่งใบไม่มีอะไรเหลืออยู่